มากราบสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับผมพบกับผมนะครับพี่น้องต๊อดสักตักซอดครับพี่น้องมาพี่น้องมื้อนี้ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเฮาบ่มีแนวกินข้าวมื้อนี้โอ้เจียวบองคือเป็นสีมีน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ดนเนาะ ได้ไส้กรอกครับพี่น้องกับ ไข่ปิ้งนะครับพี่น้องนะกับข้าวจี่พี่น้องมา บ่เว้าหลายความดอกเฮา บ่เว้าหลายความมันกินข้าวจี่พี่น้องมีผักบัก ถั่วพูนะครับมีขิง มาพี่น้องมา ลอง ข้าวจี่ หมูเขาเลย ไส้กรอก ห่อนๆอยู่เลย ใส่กระลูกโดด เด็บหัวผู้มาแก้ม ฝนก็สิตกพี่น้องลมวีวี <coughs> เสียงลม เจียวบอง เจียวบองเจ้าเดิมเจ้าเก่า แซ่บๆ เอาลูกโดดใส่ หิวข้าว ก็แซ่บอยู่ ฟ้ากำลังฮ้องพี่น้องตุ้มๆ พี่น้องเอ้ย เอาเรื่องอยู่บักพริกอ่ะ ข้าวเหนียวก็มีเลยพี่น้องมื้อนี้ ข้าวเหนียวมานำ ข้าวเหนียวก็มีข้าวกี้ก็มี หิวข้าวสันดอก เลยเอามานำแจ่วบอง ฟังเสียงนกเสียง มักกะโลเขาเจ้ากำลังประกาศ กำลังเผ็ด พริกกำลังขึ้น แต่ว่าผมมักกินแบบ บักพริกบ้านเฮา บักพริก บ้านผมเอิ้นบักพริกกะเหรี่ยงบักพริกเครือ ลุยแจ่วบอง จัง จิ้มจิ้ม ลองจิ้มมึง ขึ้นจมูกวีวี สรุปแล้วมื้อนี้ไข่บ่แซ่บปานใดพี่น้องไข่ แต่ว่าไส้กรอกนี่เอาเรื่องแซ่บ นวด ผักนี่เขาใส่มาซื่อๆหรอพี่น้องผักเนี่ย ให้กินให้เผ็ดแล้วบักพริก นะเอาเบิด โอ้ เอาเรื่องอยู่ ลมวีวีฝนกำลังมา เผ็ดซะแล้วบัดพี่น้องเอ้ย อิ่ม อิ่มนะพี่น้อง อิ่มคักละ รู้สึกได้เลยว่าอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เสียงฟ้าฮ้องมาล่ะ เอาละ เอาละพี่น้อง มื้อนี้อิ่มคักละ ไปแล้วครับ